สวัสดีค่ะ วันนี้ เอรีมาเที่ยวทะเลนะคะ อันนี้เป็นชายหาดบางแสนนะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็มาพักหนึ่งคืนนะคะ อันนี้ก็คือสาย ตื่นเช้ามาเมื่อสักครู่ที่นี่มาพักที่โรงแรมเบิร์ด โฮเทลนะคะ มากับครอบครัวนะคะ อันนี้จะพา มาชมบริเวณชายหาด ตรงนี้นะคะ ด้านหลัง ตรงนี้ตรงหน้าโรงแรมที่พักนะคะ อันนี้จะเล่น จะเล่นไม่ได้ ตรงนี้เป็นไม่อ่า เขาสร้างเป็นไอ้นี่ไว้ เพราะว่าตรงนี้คลื่นแรงมากเลย นะคะ เดี๋ยวพา อันนี้จะถ่ายรูปให้ดู เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆเลย โอ้ ต้นมะพร้าว ชายหาดแล้วก็อันนี้จะจะอยู่ที่หน้าที่พักนะคะคลื่นจะแรงมากเห็นไหม จะถ่ายไปที่คลื่น น้ำใสอยู่นะคะ ถ้าใครมาวันจันทร์นะคะอ่าเพราะเอรีมาวันจันทร์ วันจันทร์นี้ชายหาดจะปิดนะคะเขาเรียกว่าพักหาดวันพักหาดนะคะ จะไม่มีร้านค้าหรือว่าเตียงผ้าใบมาตั้งนะคะ บริเวณชายหาดที่ไปตอนตอนนั่งเมื่อเย็นวานนะคะ แต่นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถเอาเสื่อนะคะ มาปูนั่งเล่นแล้วก็ ซื้ออาหารจากข้างนอกมาทาน ปูเสื่อนั่งทานชายทะเลได้นะคะ สำหรับวันจันทร์นะคะ แต่วันอ นอกจากวันจันทร์ก็คืออังคารถึงวัน อาทิตย์ นะคะ ก็จะมีเตียงผ้าใบมีอาหารขายตามปกตินะคะแต่ถ้า วันจันทร์เราต้องไปซื้อข้างนอกมานะ พวกอยากจะกินพวกปิ้งย่างกุ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อจากที่อื่นแล้วก็มาปูเสื่อนั่งทานได้นะคะสำหรับชายหาด นะคะ นั่งชายหาดนะ เอาเสื่อมานั่ง ชิวๆ นี่บรรยากาศพาครอบครัวมา พ่อ น้องน้อง แล้วก็ หลานหลาน คุณชมพู่อยากลงเล่นทะเล บรรยากาศ ตอนนี้ก็คือ สิบโมงแล้ว จะประมาณนี้